สำหรับในปัญหานี้นะครับ ก็เป็นปัญหาการรบในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างจะมีการ ปฏิบัติหลายหน่วย มีการแทรกซึมด้วยเรือพายหนึ่งพวก แล้วก็อีกหนึ่งหน่วยก็จะเคลื่อนที่ด้วยอากาศยานเสร็จร้อยแล้วทั้งสองหน่วยจะดำเนินการในเรื่องของการบรรจบหน่วย
845791
หลังจากบรรจบหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีหนึ่งหน่วยที่จะต้องมีการกระโดดร่มลง นะซึ่งเป็นหน่วยที่มาสนับสนุนสมทบกำลัง ในการเข้าตีในพื้นที่สิ่งปลูกสร้าง แต่ในวันนี้จะมี2หน่วยที่ปฏิบัติภารกิจรองรับสำหรับหน่วยที่จะส่งทางอากาศ1หน่วยจะเคลื่อนที่เข้าหาพื้นที่รวมพลเอาไว้สำหรับในวันพรุ่งนี้เมื่อนักกระโดดร่มลงมาแล้วจะเข้าพื้นที่รวมพลตรงไหนอีกหนึ่งหน่วยจะเป็นหน่วย Pathfinder ซึ่งจะไปลาดตระเวนหาพื้นที่สนามส่งลงตำบล drop zone เพื่อไปคุ้มครองสนามกระโดดร่มและก็จัดเตรียมทำเครื่องหมายสนามกระโดดร่มให้เรียบร้อย ประมาณ8โมงกว่าถึง9โมงก็จะมีหน่วยส่งทางอากาศมาจากเครื่องบินลำเลียง295จะส่งหน่วยพลร่มลง โดยหน่วยที่อยู่ภาคพื้นก็จะปฏิบัติตามทั้งสองภารกิจก็คือช่วยเหลือนักกระโดดร่มลงมาแล้วอีกหนึ่งหน่วยก็คือเข้าหาที่รวมพลโดยที่จะได้รวมพลโดยไม่เกิดการคับคั่งหลังจากนั้นแล้วทั้งสองหน่วยที่มาสมทบกำลังกันเรียบร้อยแล้วก็จะดำเนินการปรับแผนรับคำสั่งในการวางแผนการเข้าตีข้าศึกในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างต่อไปหลังจากที่เข้าตีในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเคลื่อนที่นำยุทโธปกรณ์พิเศษที่ยึดได้นำไปส่งคืนให้กับหน่วยเหนือต่อไป
แล้วก็หมายเลข2เฝ้าเสร็จปุ๊บผมกับหมายเลข1จะขึ้นไปบนดาดฟ้า ตรวจค้น แล้วก็หมายเลข2หมายเลข4ตรวจค้น ถ้าเกิดดาดฟ้าไม่มีคนก็ตั้งแต่ 2ใช่
ลงมา
ขุนศึก11วางตัวเรียบร้อยเปลี่ยน หรือว่าเชือก Ranger rope ได้ไหมเชือกร้อยนี่ 4 คน
ช้าแต่ชัวร์ก็ยังดี
รุ่นเขาไปแรกเขาก็เป็น
ที่จะไปถึงถนนแล้วก็จากถนนแล้วเริ่มนำเสาไฟฟ้า
มันตก
ไปที่ได้เลย
7 ชุด
ครับ
ถือว่า เรียกน้องได้แล้วเพราะว่าเป็น เลือดจู่โจมแล้วถือว่าคุณสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณแบกมาเนี่ย มันต้องมีความหมายอย่างใดอย่างหนึ่ง ในรัง เดี๋ยวจะให้หัวหน้า หมวด เขาไขออกมาว่ามันคืออะไร นั่นคือสิ่งที่คุณรอคอยมา3 เดือน ตั้งแต่ปี Ranger แล้วก็ Ranger ที่ พวกเรา แบกกันมา โดยที่บางคนก็อาจจะเสียสละ บางคนก็อาจจะเสียสละน้อยหน่อย ก็แล้วแต่ นั่นคือ เป็นการดึงตัวตนของคุณออกมา ช่วงวันสุดท้ายแล้วเวลาสุดท้ายเพราะฉะนั้น เอาให้สมใจก็คือ เดี๋ยวจะให้กุญแจเปิดไขปริศนาที่คุณแบกหามมา มันคืออะไร ทราบ น้องโจม โอเค ยินดีด้วยไอ้น้องทุกคน
ตรงหน้า ลง มันเลยเหรอ ยกอกอัพ เลี้ยวเอา
นั่นคือเป็นหัวเสือคาบดาบซึ่ง จะเอาไว้ประดับ หน้าอกเบื้องขวาของท่านเพราะในวันพรุ่งนี้ จะมีการกระทำพิธีประดับหัวเสือ จากผู้บัญชาครูอาจารย์ อย่างสมเกียรติเพราะถือว่าท่านได้ผ่านจากหลักสูตร การรบแบบจู่โจมของ ศูนย์การทหารราบอย่างแท้จริง
ปักใจความลกธงจู่โจม ตรงหน้า
ยอดพี่